นี่ค่ะกะเพราอ่ะแม่แมวกินกับพ่อแว่นค่ะ ก็เดี๋ยวตักใส่บินโต นี่ค่ะอาหารที่แม่เตรียมไปแบบง่ายๆนะคะนี่กะเพราแม่ก็มาใส่ในบินโตของโนอากุ้งกระเทียมนะคะของนี่เอาฮัสล่าไปกันนะคะ เอาฮัสล่ากันไป อ่ามาละรถเรา อ้าวกินเลย
กินแต่กุ้งอ่ะ
เนี่ยค่ะโนอากินกุ้งอ้าวพ่อก็กินเลยนี่ค่ะโอ้โหโนอานี่เล่นไม่เบื่อเลย มันก็จะมีหลายอย่างนะเนี่ยมีแบบนี้ค่ะวันนี้มาสวัสดีในสวน วันนี้จะพาโนนะคะไปเล่นน้ำก็เลย เดี๋ยวจะทำกะเพรานะคะทำกะเพราทำอะไรเงี้ย ไปกิน เก็บแตงก่อน <laughs> เก็บลูกเดียวก่อน <laughs> แล้วก็เดี๋ยวแม่แหม่มเนี่ยจะมาตัดกะเพราโอ้นี่ค่ะ ตัดกะเพราผักในสวนตอนนี้เยอะมากเลยนะคะ เยอะจริงๆ <laughs> กินกันแทบไม่ทันละอืมเอาตรงนี้ก่อนทำเป็นโตไปกินกันเองค่ะ เพราะว่าเมื่อครั้งที่แล้วเนี้ยซื้อกินแล้วก็ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ค่ะ ไม่ค่อยถูกใจ เดี๋ยวแม่ทำกะเพราแล้วก็ กุ้งกระเทียมให้โนอะนะคะกะเพราพันลูกกลมกับลูกยาวเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ พันลูกนี้ก็โอ้น่าจะแก่แล้วนะ เพราะว่าตรงนี้ก็เนี่ยค่ะ เป็นสีน้ำตาลแล้วอะแล้วตรงนี้เหมือนจะแตกๆแล้วอะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อลูกไหนดีล่ะเนี่ยอืมลองเอาลูกนี้แล้วกันเนาะโอเคโอ้โหพอจุกออกปุ๊บลั่น <laughs> เนี่ยค่ะ เอ้ยเอื้อนี่ก็คือกินลูกที่สามแล้วนะคะครอบครัวไปทำอาหารกันค่ะ แม่แหม่มเปลี่ยนก๊อกน้ำใหม่แล้วนะคะ ใส่น้ำมันค่ะ ใส่พริกกับกระเทียมลงไปนะคะใส่หมูสับลงไปนะคะ เดี๋ยวจะปรุงรสนะคะ ใส่น้ำปลา ซอสฝาเขียวนะคะ ก็เวลาผัดกะเพราแต่ละครั้งนะคะ ก็แล้วแต่นะทำไม่เหมือนกันค่ะ บางครั้งก็ผัดกะเพราแบบโบราณที่แบบว่าใส่แค่น้ำปลากับน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ใส่ซอสหอยนะคะ วันนี้อยากกินแบบว่าที่ใส่ซีอิ๊วดำนิดนึง น้ำตาลนิดหน่อย ก็จะใส่กะเพรานะคะ กะเพราส่วนเรามีเยอะเราก็ใส่เยอะๆเลยค่ะ ที่ญี่ปุ่นหายากมากนะ ผัดกะเพราที่จะใส่กะเพราเยอะๆแบบนี้ค่ะ ส่วนมากอ่ะเขาก็จะใส่กะเพราต้มด้วยนะ หาร้านที่ใส่กะเพราสดนะคะ ยากนะ นี่ค่ะกะเพราอ่ะแม่แมวกินกับพ่อแว่นค่ะ ก็เดี๋ยวตักใส่บินโต หน่อยเขากินกุ้งกระเทียมค่ะ นี่ค่ะอาหารที่แม่เตรียมไปแบบง่ายๆนะคะ นี่กะเพราแม่ก็มาใส่ในบินโตของโนอากุ้งกระเทียมนะคะ ของของแม่กับโนอาข้าวอยู่ในนี้นะคะ อันนี้ของพ่อแว่น แล้วก็เดี๋ยวจะเอาช้อนสั้นนะคะ ใส่ไปในนี้เพราะว่ามันใส่ได้ค่ะ เป็นไงคะ น่าอร่อยไหม ทำแบบง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เวลาใส่เป็นโตนะ มันจะมีชั้นชั้นให้วางแบบนี้ด้วยนะ <laughs> พอเอาพอออกจากขั้วนะคะ ก็ลั่นเลย โอ้โห ลั่นเลยค่ะ เอาแดงไหมลูกที่สามมาดูกัน ฟึบ นี่ ว้าว แดงแล้วแดงแล้ว เดี๋ยวมันต้องแชะสักหน่อย <laughs> ลองชิมสักลูกสักชิ้นหนึ่งก่อน หืม หวานมาก นี่ค่ะ นี่คือข้าวโพด ข้าวโพดสดนะ แม่แหม่มแช่แข็งไว้ค่ะ เราสามารถแรปและแช่แข็งไว้แบบนี้ได้นะ แล้วเราเวลาจะกินก็มาเข้าไมโครเวฟค่ะ เฮ้ยแต่ฝักมันไม่เท่ากัน เดี๋ยวแม่แหม่มค่อยทำทีละอันดีกว่า มันจะได้สุกเท่ากัน นี่ค่ะ แม่แหม่มมีน้ำบ๊วยด้วยนะคะ น้ำบ๊วยดอง ก็จะเอาไปด้วย เพื่อนๆค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นแม่แหม่มทำเนี่ย น้ำบ๊วยดองนี่ก็มีคลิปวิธีทำแล้วนะคะ อร่อยมากเลยเนี่ย ช่วงหน้าร้อนของญี่ปุ่นนะคะ จะผสมน้ำก็ได้หรือว่าจะผสมโซดาก็ได้ วิธีทำก็ง่ายมาก รสชาติก็อร่อย โนอาเขากินทุกวันเลยค่ะ เดี๋ยวแม่แหม่มผสมน้ำเย็น เห็นไหม แล้วก็มีข้าว มีแตงโม มีข้าวโพด มี มีน้ำบ๊วยค่ะ นี่เอาฮัสล่าไปกันนะคะ เอาฮัสล่ากันไป อันนั้นไว้ไหนดีข้างหลังเหรอ โอเคงั้นเดี๋ยวแม่บินโตออกก่อน
ไม่ได้สิ
เอาเป็นหรือวางไว้ข้างหน้า
ทำได้ก็ได้ได้ได้
นี่ค่ะถึงแล้วก็ขับรถมาจากบ้านนะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ อันนี้อยู่แถวสุคุบะนะคะ โอ้เด็กเยอะไปหมดเลย เดี๋ยวจะกางเต็นท์กันก่อนค่ะ โอ้ร้อนมาก นี่ค่ะเบนโต ก็เดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อน เดี๋ยวเอาอันนี้อ่าของโนอาข้าวโนอาเดี๋ยวแม่จะตักให้ใส่ในนี้นะ เดี๋ยว
เอากุ้งอ่ะ
อ้าวกินเลย
กินแต่กุ้งนะ
เนี่ยค่ะโนอากินกุ้งอ้าวพ่อก็กินเลย
โอเคอันนี้นะข้าวพวกขนาดนี้เนาะต้องจากของข้าว
กินข้าวลูก
ไม่ใจดูสิอันนี้เป็นอะไรรู้ไหม
อืม กินไปเถอะ
ข้าวเดียวกันนะครับ
อืม อร่อย
อืม
เดี๋ยวมีแตงโมอีกลูก
อืม
กินให้หมดก่อนนะ แล้วก็เนี่ย เดี๋ยวกินมีแตงโม นี่ลูก กินข้าวแตงโม เอาเม็ดทิ้งนี่ได้นะ กินให้หมดเลยลูก อืม ทิ้งนี่ก็ได้เม็ด อืม กินข้าว อากาศมันร้อนลูก
หวาน
หวานไหม ร้อนๆนะกินแตงโมชื่นใจ
อืมอันนี้มามีคารีมาเยอะนะ
อืม นี่ค่ะ โอ้โห โนอานี่เล่นไม่เบื่อเลย มันก็จะมีหลายอย่างนะเนี่ย มีแบบนี้ แล้วก็มีแบบว่าน้ำที่วนๆแบบนี้ โอ้ ถ้าโนอาได้ไปเล่นที่สวนสยามบ้านเราคงน่าจะชอบนะ ไอ้ที่น้ำที่หมุนหมุนวนเวียนอย่างเงี้ยค่ะ เขาเรียกว่านากาเรปูรุอ่ะ เหมือนแบบว่าน้ำมันเป็นวนๆนะคะ โนอาลงตรงนี้ไหมลูกอ่ะ โอเค เดี๋ยวแม่คอยเดินตามหนูอยู่ข้างบนนะ นะคะ มันเป็นแบบว่าน้ำติดน้ำตื้นๆ โนอายืนได้นะ ไม่อันตรายค่ะ แล้วก็มีผู้คุมอยู่เห็นไหม รอบๆ ไปแล้ว แม่เล่นหลายรอบแล้วเนี่ย แม่เล่นจนแม่จะเปื่อยแล้วค่ะ โนอาเขาก็ยังแบบว่ายัง <laughs> ยังสนุกอยู่เด็กเนาะชอบนะคะ ไปนู่นนะเห็นไหม ค่าเข้าคนละประมาณเท่าไหร่นะ แม่กับพ่อแม่น่าจะสักประมาณสามร้อยสี่ร้อยอะค่ะ ก็อยู่ได้ทั้งวันนะ นี่ค่ะ แม่ยืนอยู่บนนี้ <laughs> โนอาอยู่ตรงนี้ โนอาจ๋า แม่อยู่บนสะพานลูก โนอา โนอามองไม่เห็นแม่ <laughs> เขามีเวลาเบรกด้วยนะเขาแบบว่าไม่ได้ให้เล่นตลอดนะอาจจะมีเบรกสิบนาทีแล้วก็ค่อยให้กลับมาเล่นใหม่อะไรเงี้ยค่ะการแบบว่าคนเล่นไม่หยุดเดี๋ยวมันจะอันตราย นี่ค่ะข้าวโพดฮอกไกโดเห็นไหม
うん。
ที่แช่แข็งเห็นไหมพอเวฟเม็ดยังสวยแล้วก็หวานเหมือนเดิม
うん。
อืม
うん。
นะ
そうやな。
อืมเนี่ยค่ะแม่เตรียมเสบียงมาเยอะแม่มีขนมปังสับปะรดด้วยนี่มีแม่ก็มีอาหารค่ะอ่ามาละรถเราเดี๋ยวพ่อก็เก็บของขึ้นรถดีแล้วที่พ่อไปเอารถอะค่ะแม่กับลูกโหถ้าเดินไปละลายแน่พ่อเขาเปิดแอร์มาเราก็จะได้แบบว่าไม่ร้อนโอ้อากาศนะคะดูค่ะโอ้โหท้องฟ้าแดดแบบเปรี้ยงมากเลยค่ะวันนี้กลับมาบ้านแล้วพี่จีรออยู่บ้านคิดถึงไหมคิดถึงแม่ไหมคะคิดถึงแม่ไหมคะนี่ค่ะพี่จีรออยู่บ้านโอเคนั้นคลิปนี้ไปแล้วนะคะเอ้ยพี่จียิ้มหวาน